สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ 12 นะครับ พฤศจิกายน 2565 ครับ วันเสาร์ครับบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะแล้วนะครับ มาสรุปผลเมื่อวานกันสักหน่อยครับโอ้โหพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายอีกแล้วครับ คู่แรกครับบอลเต็ง VP ครับ คู่นี้ บิน VP วางลียงนะครับ เจอนี้เนี่ยจบไปที่ 1-1 ครับลียงทำอะไรไม่ได้ครับ โดนขึ้นนำก่อนด้วยครับ แอบเสียดายมากๆครับสำหรับคู่นี้นะครับ เสียไป 100,000 อีกแล้วครับท่าน คู่ต่อมาครับ เวสเซนสกัดบัตครับ เปิดบ้านแล้วก็ยังของดอร์ทมุนด์คู่นี้ผมวางดอร์ทมุนด์น่าจะมีชัยครับเพราะเหมือนบอลแพ้ทางนะ ปรากฏว่าแพ้กัดบัตรไป 4-2 ครับ ไม่รอดครับ คู่ต่อมาครับเอมโปรีเจอโคเมเนนเซ่เนี่ยครับ คู่นี้เนี่ยผมวางรองโคเมเนนเซ่ยันไหวนะครับ ปรากฏว่าจบไปที่เอมโปรีชนะ 2-0 ครับ ไม่รอดครับ คู่ต่อมาครับเบอร์มิงแฮมครับเจอซันเดอร์แลนด์ครับ คู่นี้วางเบอร์มิงแฮมครับ กับสกอร์ต่ำเนี่ยจบไปที่เบอร์มิงแฮมครับ แพ้ซันเดอร์แลนด์ 2-1 ครับ ไม่รอดครับ แล้วคู่สุดท้ายเมื่อวานครับ รอสเตอร์ดัมครับ เปิดรังต้อนรับการเยือนของทเวนเต้ครับ คู่นี้ผมวางรอสเตอร์ดัมยันไหวครับ จบไปที่ 1-1 ครับ ได้กินครึ่งหนึ่งครับ สรุปเมื่อวานนี่เสีย 4 ครับ ได้กินครึ่งเจ็บปวดใจมากเลยครับ วันนี้เลยจัดบอลแก้ตัวมาให้ครับ กับบอลพรีเมียร์ลีกเน้นๆ 5 คู่ใหญ่ครับ จัดแบบจำๆที่ทุกท่านน่าจะชอบนะครับ ก่อนจะไปรับฟัง 5 คู่วันนี้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือ แอดไลน์มาสอบถามทีเด็ดทุกวันได้ที่ @bt88 นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ วันนี้เจ็บปวดมากครับ เลยขอจัดหนักจัดเต็มแก้มือในนัดนี้หน่อยครับ เราไปเลยกับ 5 คู่ของวันนี้เลยครับ Let's go
คู่บอล VP ของเราวันนี้ครับ เราไปกันที่วูฟแฮมตันครับ จะเปิดรังต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอลครับ มาดูสถิติโดยทั่วไป ของวูฟแฮมตันครับ ตอนนี้วูฟแฮมตันอยู่อันดับ 19 ของลีกนะครับ 14 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับ win rate 14% นะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับ win rate 28%ส่วนฟอร์มออกมาเยือนนอกบ้านครับ ชนะ 0 ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 5 นะครับ win rate 0%นะครับ 6 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ win rate 16%ส่วนอาร์เซนอลครับ 13 นัดชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ win rate 84%ครับ ออกมา ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 6 เสมอ 0 ครับ แพ้ 0 win rate 100%ฟอร์ม ออกมาเยือนนอกบ้านครับ ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 win rate 71%นะครับ และ 6 นัดหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 0 ครับ ยังไม่แพ้ใคร มาดูสถิติโดยทั่วไปที่คู่นี้พบกันครับ คู่นี้พบกันเนี่ยอาร์เซนอลชนะ3ครับวูลแฮมป์ตันชนะไป2ครั้ง อาร์เซนอลกินในราคาไป3ครั้งนะครับและเสีย ไป2ครั้งนะ คู่นี้ที่บ้านวูฟครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าอาร์เซนอลชนะ3นะครับวูฟชนะ2ครั้ง อาร์เซนอลกินไป3และ เสียไป2ครั้งในราคา odds นะครับ มาดูสถิติทั่วไปเจ้าบ้านนะครับอย่างวูลแฮมป์ตันครับ ชนะ1ครับเสมอ1และแพ้ถึง3นะครับต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วน5นัดที่บ้านตัวเองครับชนะ2แพ้3ครับ นัดล่าสุดเนี่ย แพ้กับ ชนะลีดมานะแต่นัดล่าสุดก่อนหน้านั้นนี่คือแพ้ไบรตันมา3-2นะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับ5นัดหลังสุดครับชนะ3แพ้2นัดนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูดีอยู่นะครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับ5นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ1และแพ้1ครับ นั้นล่าสุดนี้บุกชนะเชลซีมานะ 1-0 นี่ครับ มาดูตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับวูลแฮมป์ตันจะมาระบบ 4-2-3-1 ครับ นำโดยเกเดนนะครับวังฮีชานะครับโพเดน ตาโอเล่นะคนละคนนะครับ อันนี้บูบาก้านะบูบาก้าตาโอเล่นะครับ เจ้ามูตินโญ่ครับเนเวสนะครับนี่คือตัวเล่นหลักๆส่วนอาร์เซนอลครับมาระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยกาเบรียลเจซุสครับโอเดการ์ดครับมาตินิลี่ครับชาก้าปาเตซาก้า เชเชนโก้นะครับมากาเยสชาลีบาเบนไวท์ โกก็เป็นแลมเดลนะครับ เปิดมาเนี่ยราคาอยู่ที่อาร์เซนอลนะต่อ1ลูกครับ สูงที่ 2.75 นะครับคู่นี้เป็นบอล VP นะครับผมจะส่งบินให้ในเวลาเดิม1ทุ่มตรง และแอดเดิมครับหมู่บ้านเรา @bt88 อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่สนามอาติฮัดสเตเดียมครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดรังต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่นี้เนี่ยเคยต้องบอกว่าสถิติโดยเจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับชนะ13 นัดเนี่ยชนะ10เสมอ2แพ้1ครับ win rate 76% ครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ7ไม่เคยแพ้ใครครับชนะ 100% ในบ้านตัวเองครับ ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ3เสมอ2แพ้1ครับ win rate 50% 6นัดหลังสุดครับชนะ5นะครับเสมอ0และแพ้1 win rate 83% ฟอร์มโหดมากครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับ14นัดชนะ3ครับเสมอ7แพ้4ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ3นะครับเสมอ3และแพ้1ออกมาเยือนนอกบ้านครับ ชนะ0ครั้งเสมอ4แพ้3นะครับ win rate 0% 6นัดหลังสุดครับชนะ1เสมอ3แพ้2นัดนะครับ win rate 16% นะครับคู่นี้เคยพบกันมา2ครั้งครับบอกได้เลยว่าแมนซิตี้ชนะ2ครั้งนะครับแต่ราคา odds ไม่ได้กินนะครับ2ครั้งที่ผ่านมาต้องบอกว่าราคา odds แมนซิตี้ไม่ได้กินครับชนะแค่ 2-0 และ 1-0 เท่านั้นนะครับ มาดูสถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ครับ 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าฟอร์มโหดมากครับยังไม่แพ้ใครครับชนะ 4 ครับ เสมอ 1 ครั้งนะครับ ได้กินในราคาแค่ครั้งเดียวนะครับเจ้าไป 1 ครั้งและเสียไปถึง 3 ครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับ5นัดหลังสุดครับชนะ 5 นัดรวดครับกินในราคา 3 ครั้งนะครับเสมอ 1 ครั้งและเสีย 1 ครั้งนะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับ5นัดหลังสุดครับ เสมอ 4 ครับแพ้ 1 นัดนะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับฟอร์มออกมาเยือนนอกบ้านครับเสมอ 3 แพ้ 2 นัดนะ มาดูแผนการเล่นและตัวผู้เล่นครับ นัดนี้ครับแมนซิตี้จะได้ฮาแลนด์กลับมาครับมาระบบ 4-3-3 ครับนำทัพโดยฮาแลนด์ครับฟิลโฟเดนบูโรโดซิลวานะครับกุนโดกันโรดี้เควินเดอบอย กันเซโร่ครับลาป็อกดีอาร์สโตนครับโกก็เป็น เฮนเดอร์สันนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับมาระบบ 4-3-3 ครับนำทัพโดยอีวาโทนี่ครับ เอมโบมูครับ ลูอิส พอตเจอร์นะ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆในนัดนี้นะครับ เปิดมาราคาที่แมนซิตี้ครับต่อที่ 2.25 นะครับสูงอยู่ที่ 3.75 นะครับ ไหลล่วงหน้าลงมาที่ 3.5 นะครับ คู่นี้ผมมองว่า เบรนท์ฟอร์ดมีดีนะแต่แมนซิตี้น่าจะโหดครับและได้ฮาแลนด์กลับมาด้วยครับ ต้องสังเกตได้ว่าราคา odds ก่อนหน้านั้นที่ไม่ได้กินเพราะไม่มีตัวโหดขนาดนี้นะนัดนี้เลยขอมองว่าแมนซิตี้ถล่มทลายครับ 3-0 มีเห็นแน่ๆครับขอวางแมนซิตี้มีชัยครับ และคู่ต่อมาครับคู่นี้นี่จัดหนักจัดเต็มครับ ลิเวอร์พูลครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันมาแบบนี้นี่น่าจะสนุกอีกคู่หนึ่งครับลิเวอร์พูลเจอเซาท์แฮมป์ตัน อันดับ 8 ครับเจออันดับ 18 นะครับมาดูสถิติโดยทั่วไปเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับ13 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับ win rate 38% ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ win rate 57% นะครับส่วนฟอร์มออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 win rate 16% ครับ6นัดหลังสุดครับชนะ 3 แพ้ 3 ครับ win rate 50% ครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับ14 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 8 นะครับ win rate 21% นะครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 3 ครับ win rate 14% ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ 2 ครั้งนะครับเสมอ 0 ครั้งและแพ้ 5 ครั้งครับ win rate 28% นะครับ6นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับ win rate 16% มาดูสถิติทั่วไปที่คู่นี้พบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับ ลิเวอร์พูลครับชนะ 4 ครับ แพ้ไปแค่นัดเดียวครับ กินในราคาครับ 3 ครั้งเสียไป 2 ครั้งนะครับ แต่ต้องบอกว่า 5 นัดที่ผ่านมาครับ ในบ้านของลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลชนะรวดนะครับ ไม่เสียประตูสักนัด และกินในราคาแบบเต็มแมตช์เลยนะครับ 4-0 2-0 4-0 3-0 3-0 นี่ผมโคตรโหดเลยนะเวลาเจอเซาแธมป์ตันนะครับ โดยมาดูสถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลบ้างครับ 5 นัดล่าสุดครับ ชนะ 3 นะครับ เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับ กินในราคาไป 3 ครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นเดียวกันครับ กินราคาไป 2 ครั้ง เสียไป 3 ครั้งนะครับ มาดูสถิติทั่วไปอย่างเซาแธมป์ตันครับ 5 นัดหลังสุดครับ ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีครับ ชนะ 1 เสมอ 2 ครั้ง และแพ้ไป 2 ครั้งนะครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับ 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 1 ครับ และแพ้ถึง 4 ครับ ฟอร์มค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าข้างเซาแธมป์ตันเท่ามาดูตัวผู้เล่นบ้างครับ มาระบบ 4-3-3 ครับนำทัพโดยฟิมิโน่ครับ นูเยส ซาร่านะครับ เตโก้ ฟามินโย เอเลียสนะครับ กองหลังก็เป็นโรเบร์ตสัน ฟานไดค์ โกนาเต้นะครับ เทนนะครับ โกเป็นอลิซอนเบเกอร์ครับ ส่วนเซาแธมป์ตันครับ มาระบบ 4-2-3-1 ครับนำทัพโดยอดัมครับ อดัมอาร์มสตรองนะครับ โอ้อดัมอาร์มสตรองนี่ลง 2 คนเลยนะ ต้องบอกว่า มีอดัมเชอดัมและอดัมอาร์มสตรอง แล้วก็สเตอร์อดัมเหรอสเตอร์อดัมอาร์มสตรองอ่านผิดขออภัยครับ เจมส์วอร์ดพาวนะครับ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆในนัดนี้นะ เปิดมาราคาที่ลิเวอร์พูลครับ ต่อที่ 1.75 นะครับ สูงที่ 3.5 นะครับ ไหลลงมาอยู่ที่ 3.25 นะครับ คู่นี้เหมือนบอลแพ้ทางครับ ช่วงนี้เซาก็ฟอร์มกองหลังไม่ค่อยดีด้วยครับ ขอวางลิเวอร์พูลกินเต็มครับ คู่นี้วางลิเวอร์พูลได้เลยขอรับ คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างสเปอร์ครับ จะเปิดรังต้อนรับกันยังของลีดครับ คู่นี้เนี่ย พบกันมานี่จะสนุกทุกครั้งแน่นอนครับ มาดูสถิติทั่วไปอย่างสเปอร์ครับอยู่อันดับ 4 ครับ 14 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 4 ครับ win rate 57% นะครับ เล่นในบ้านตัวเองครับ ชนะ 5 ครับ แพ้ไป 2 ครั้ง win rate 71%ส่วนฟอร์มออกมาเยือนนอกบ้านครับ ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ win rate 42% 6นัดหลังสุดครับ ชนะ 3 แพ้ 3 ครับ win rate 50%ส่วนลีดครับ 5 นัดหลังสุดขออภัยครับ 13 นัดเนี่ยครับ ชนะ 4 ครับ เสมอ 3 แพ้ 6 ครับ win rate 30%ฟอร์มโดยทั่วไปเนี่ยถือว่าอยู่กลางๆขั้นแย่นะครับ ส่วนเล่นในบ้านตัวเองครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ win rate 42%ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับ win rate 16% 6 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 4 ครับ win rate 33%อยู่อันดับ 12 ของตารางนะครับ คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งหลังสุดต้องบอกว่าสเปอร์ครับดูดีกว่านะครับชนะไปถึง 3 ครับแพ้ไปถึง 2 ครั้ง กินในราคาออสไป 3 ครั้งนะครับ ส่วน 5 นัดครับที่บ้านของสเปอร์ครับสเปอร์ชนะ 5 นัดรวดนะครับไม่เคยแพ้นะครับต้องบอกว่าดูดีมากๆนะครับ ขออภัยครับชนะ 4 ครับเสมอ 1 นะครับไม่เคยแพ้กับลีดนะครับถือว่าดูดีครับเหมือนบอลแพ้ทางครับ มาดูสถิติทั่วไป 5 นัดที่ผ่านมาครับของสเปอร์ครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ครั้งนะครับกินในราคาไป 2 ครั้งราคาออสนะส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 2 ครั้งนะครับเสมอ 1 ครั้งและแพ้ 2 ครั้ง มาดูทีมเยือนอย่างลีดครับชนะ 2 ครับแพ้ 3 นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับไอ้ฟอร์มออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ 1 แพ้ 4 ครับ มาดูแผนการเลือกตัวผู้เล่นนะครับสเปอร์จะมาระบบ 3-5-2 นะครับนำทัพมาโดยเคนครับ ลูคัสมูล่านะครับ เบนทันคูบิซูมาฮอยเบียนะครับ ลายาครับ เบนเดวิด ไดเออร์เคมองรองเล่โกเป็นโยลินนะครับแล้วก็ใช้เปเรสิตเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะตัวเจ็บก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับคริสเตียนโรเมโรครับกับซอนฮึงมินนะครับ ส่วนลีดครับมาระบบ 4-2-3-1 ครับ แล้วโดยโรดิโก้นะครับนี่คือตัวเล่นหลักๆของเขานะครับ นัดนี้มาดูกันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ เปิดมาราคาที่สเปอร์ต่อ 1 ลูกครับไหลลงมาที่ 0.75 นะครับสูงที่ 2.75 ครับไหลลงมาที่ 3 ลูกนะครับ คู่นี้ผมมองว่าบอลคู่นี้น่าจะเดือดครับขอวางไว้สายเสี่ยงสูงครับคิดว่าน่าจะมีสกอร์มากกว่า 3 ลูกแน่นอนครับ วางสายเสี่ยงสูง ได้เลยครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ ต้องบอกว่าถึงคราว ชะตาขาดของเชลซีหรือเปล่าครับต้องบอกว่านิวคาสเซิลฟอร์มร้อนแรงมากครับ นิวคาสเซิลเปิดรังต้อนรับการเยือนของเชลซีครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับต้องบอกเลยว่าสนามนี้มีมนต์ขลังครับ อันดับ 3 ครับเจออันดับ 7 นะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 3 ครับ 14 นัดชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 1 ครับ win rate 50% ครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 4 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครในบ้านครับ win rate 57% ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับ win rate 42% ครับ 6 นัดหลังสุดครับชนะ 5 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร win rate 83% มาดูเชลซีกันบ้างครับอยู่อันดับ 7 ครับ 13 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 4 ครับ win rate 46% นะครับ เล่นในบ้านตัวเองครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ win rate 50% ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ 3 ครับเสมอ 1 และแพ้ถึง 3 นะครับ win rate 42% 6 นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครั้งครับ win rate 33% นะครับ คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งหลังสุดครับ เหมือนบอลแพ้ทางครับเชลซีดูดีกว่าครับชนะไปถึง4ครับ และนิวคาสเซิลชนะมาแค่1นัดนะครับ มาดูสถิติโดยทั่วไปครับ นิวคาสเซิลในบ้านของ นิวคาสเซิลเนี่ยเจอเชลซีนะครับชนะแค่2ครั้งครับแพ้ถึง3ครั้งนะครับ ถือว่าสถิติข่มกันได้อยู่นะครับถึงแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีก็ตามครับ5นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลครับชนะ4ครับเสมอ1ครับกินในราคาถึง4ครั้งนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวทำเงินได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนสถิติทั่วไปอย่างนิวคาสเซิลในบ้านตัวเองครับชนะ3นะครับเสมอ2ครั้งนะครับกินในราคาไป3ครั้งนะ ส่วนเชลซีครับ5นัดหลังสุดครับชนะ2ครับแพ้ถึง3นะครับต้องบอกฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กินในราคาไปแค่ครั้งเดียวด้วยครับเสียออสไปถึง4ครั้งนะ5นัดหลังสุดครับการออกมาเยือนนอกบ้านนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาดูตัวผู้เล่นและแผนการเล่นครับ นิวคาสเซิลจะมาระบบ 4-3-3 ครับนำโดย โมเปครับ วิลสันนะครับอาร์เมลอนนะบูโน่กิมมิเลสนะครับโจวิลล็อกนะครับลองสตาฟนะ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆครับโกก็เป็นนิกโป๊ปนะครับ ส่วนเชลซีครับมาระบบ 4-2-3-1 ครับ นำทัพโดยโอบาเมยังครับคายฮาแวตเมสันเมาส์สเตอร์ลิงลอเตอร์ชีคโควาซิกนะครับ เตโกซิวาเชเดบา กัปตันนะครับอาฟิเกต้าคูคูเลยาโกก็เป็นเมนดี้นะครับ เปิดมาเนี่ยราคาที่ ต่อเสมอก่อนครับและไหลลงมาที่นิวคาสเซิลต่อปอปอครับสูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้ผมมองว่าสูสีครับ เป็น นิวคาสเซิลมีดีในบ้านแน่ๆแหละแต่เชลซีก็ไม่น่าจะแพ้ง่ายๆนะครับ ผมขอวางไว้สกอร์สูงแล้วกันครับคู่นี้วางสูงครับแต่ใจลึกๆเชียร์เชลซีเต็มที่เลยนะนี่สำหรับคู่นี้นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับบอล5คู่วันนี้ ที่จัดมาให้นะครับมาสรุปกันสักหน่อยนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันครับกับอาร์เซนอลคู่นี้เป็นบอล VIP ครับ แมนซิตี้เบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้วางแมนซิตี้มีชัย ลิเวอร์พูลเซาแธมป์ตันครับคู่นี้วางลิเวอร์พูลมีชัยครับสเปอร์ครับเจอลีดครับคู่นี้วางไว้สายเสี่ยงสูง นิวคาสเซิลเจอเชลซีครับคู่นี้วางไว้สายเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน ถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหรืออยากให้พัฒนาตรงไหนครับอยากให้เพิ่มเติมอย่างไรครับบอกกันได้นะครับเราจัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับทุกๆวันอย่างนี้ครับ5คู่เน้นๆนะครับ ทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมนะครับชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนนะครับรวยด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ